สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมข่าวสาร RMU Channel นะคะที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารจากรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมาอย่างท่านผู้ชมนะคะซึ่งในวันนี้นะคะทางทีมข่าว RMU Channel นะคะก็ได้ภาพข่าวประชาสัมพันธ์หรือว่าข่าวต่างๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้จัดพิธีถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระโพธิญาณมุนีหลวงพ่อเมืองพลวัฑโฒณวัดป่ามัชฌิมวาสบ้านดงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ ดรปริญญาจินดาประเสริฐ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พร้อมด้วยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ร่วมกันจัดงานถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาแด่พระโพธิญาณมุนีฉายาพลวัฑโฒหลวงพ่อเมืองเจ้าอาวาสวัดป่ามัชฌิมวาสตามที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมีมติเป็นเอกฉันท์ในการถวายปริญญาแก่ผู้ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระโพธิญาณมุนีฉายาพลวัฑโฒหลวงพ่อเมืองเจ้าอาวาสวัดป่ามัชฌิมวาสจังหวัดกาฬสินธุ์อายุ หกสิบสี่ ปี สี่สิบเจ็ด พรรษาเป็นผู้นำคณะสงฆ์ที่มีข้อวัดปฏิบัติงดงามเป็นที่ยอมรับเลื่อมใสศรัทธาของพระพุทธศาสนิกชนมีศิษยานุศิษย์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากมีเมตตาสงเคราะห์พุทธบริษัทโดยใช้แนวทางในการแสดงธรรมที่เข้าใจง่ายเข้าถึงแก่นแท้ของพระธรรมวินัยที่บริบูรณ์ด้วยพระปริยัติธรรมปฏิบัติธรรมและพระปริเวสธรรมเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการพัฒนาโดยใช้พลังทางพระพุทธธรรมในการขับเคลื่อนส่งเสริมพระบวรพระศาสนาการศึกษาการสาธารณสุขและศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาและจัดหาทุนสมทบอย่างต่อเนื่องเช่นสมทบทุนก่อสร้างอาคาร เก้าสิบหก ปีหลวงตามหาบัวสร้างหออภิบาลสงฆ์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นสร้างพุทธบูชาคลินิกสร้างแหล่งเรียนรู้ด้านการพิจารณาอสุภกรรมฐานก่อตั้งพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารของพระวิสุมงคลหลวงตามหาบัว สมทบทุนการก่อสร้างถนน หอสมุด จัดตั้งกองทุนพัฒนาการศึกษา จัดตั้งศูนย์สงเคราะห์โคกระบือ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จึงมีมติถวายปริญญาบัตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา แด่พระโพธิญาณมุนี ฉายา พลวัฑโฒ และมีการถวายปริญญาระดับมหาบัณฑิตแก่พระภิกษุที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีศิษยานุศิษย์ทั้งพระสงฆ์และประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาจากทั่วสารทิศเข้าร่วมแสดงความยินดีและร่วมมุทิตาจิตแด่หลวงพ่อเมืองเจ้าอาวาสวัดป่ามัชฌิมวาสที่ได้รับการถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชย สุชยมังคะเลอปราจิตปาลังเก เสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัตโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคะ สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเย พระมจาริสุปทาเกนังกายกัมมังวาจา กัมมังปทา กินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาปทากิ นิกาตวานลภันตเต ปทากิเน
ขอพระราชทานพระราชวโรกาสเบิกศาสตราจารย์ปริญญาจินดาประเสริฐนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ถวายปริญญาบัตรและคุยวิทยาฐานะ แด่พระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังมีรายนามต่อไปนี้
โมเรสักยานัง เนวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห ติชยาสุชยมังคะ
พระมหาไพวัลย์ ญาณิสโร
อปราจิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเส สัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม
พระฤทธีอิทธิเตโช
ตติสุนังคา สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห จะสุเย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ตังพระมจาริสุปทังเกนังกายกัมมังวา
ค่ะท่านผู้ชมคะมาสู่ในช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์กันในวันนี้นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ขอเชิญคณาจารย์ข้าราชการทุกๆท่านนะคะร่วมประชุมพร้อมกันเป็นการประชุมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปที่ห้องประชุมเชียเตอร์อาคารฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะซึ่งหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นนะคะช่วงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านนะคะร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันที่บริเวณชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษานะคะ และฝากมาจากทางกองพัฒนานักศึกษานะคะโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประดิษฐ์เอกทัศน์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและทรัพยากรมนุษย์นะคะก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารคณาจารย์ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าเข้าร่วมโครงการพูดเพื่อพ่อนะคะเป็นการปลูกพลังยุวชนพันธุ์ใหม่หัวใจรักพ่อนะคะโดยได้รับเกียรติจากคุณออนพินรักษาผลนะคะเป็นวิทยากรในการบรรยายนะคะซึ่งงานก็จะจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะที่ห้องประชุมเธียเตอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามท่านใดที่มีความสนใจนะคะในเรื่องของการพูดเพื่อพ่อนะคะเพื่อเป็นการปลูกพลังยุวชนพันธุ์ใหม่ก็ขอเรียนเชิญได้นะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่หอที่ห้องประชุมเธียเตอร์นะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ เอาละค่ะจากเรื่องของการเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะท่านดรอวยชัยวัฒนาผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารฝ่ายบริการวิชาการและประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะคะที่ห้องประชุมวินยูคู่วานันท์ชั้นห้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาและก็ได้ร่วมมือกันกับคณะกรรมการกำกับกิจกรรมพลังงาน ประจำเขตห้านะคะหรือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็จะจัดโครงการประชุมเสวนาเครือข่ายผู้ใช้พลังงานและนักศึกษาประชาชนนะคะในจังหวัดมหาสารคามนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาเครือข่ายประชาชนผู้ใช้พลังงานในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามและเพื่อเป็นการบริการวิชาการให้แก่ผู้นำเครือข่ายนะคะและมีส่วนร่วมในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและสิทธิของผู้ที่ใช้พลังงานมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะซึ่งในการนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยนะคะโดยท่านดร.อวยชัยวัฒนานะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจเข้าร่วมในการประชุมเสวนาในครั้งนี้นะคะ นะคะในการนี้นะคะทางคณะวิทยาการจัดการนะคะโดยท่านอาจารย์วุฒิพลฉัตรจรัสกูลคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดทำโครงการเพื่อเป็นการ สานฝันให้กับเยาวชนต่างๆนะคะในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบนะคะโดยมีแนวคิดในการจัดทำนะคะก็คือเป็นการจัดทำแผน อบรมนะคะเป็นอบเป็นการอบรมยุวทูตนะคะหรือว่าอบอบอบรมมัคคุเทศก์น้อยนะคะซึ่งงานนะคะก็จะจัดขึ้นในช่วงเดือน มิถุนายนจนถึงกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งเป็นการต่อยอดนะคะในการจัดทำยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะคะเป็นการรองรับนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามของเราด้วยนะคะเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดมหาสารคามที่จะนำประชาชนหรือว่าบุคลากรในจังหวัดนะคะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะและในวันที่ สี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะทางคณะวิทยาการจัดการนะคะก็จะจัดงานแถลงข่าวนะคะเพื่อเปิดตัวโครงการนะคะซึ่งเป็นโครงการในการสานฝันยุวทูตหรือว่าเป็นการโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการสร้างความกระตือรือร้นหรือว่าเป็นการตื่นตื่นตัวให้กับธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดนะคะเพื่อเป็นการรองรับนโยบายและก็ตอบสนองยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือการเข้าสู่แบบระดับสากลนะคะซึ่งถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะที่เบอร์โทรนะคะศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สี่ สอง หก สอง หนึ่งเลยค่ะและก็เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ห้า แปด นะคะทั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมงานแถลงข่าวในวันที่ สี่ มิถุนายนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่ห้องประชุมเชียเตอร์คณะวิทยาการจัดการค่ะ เอาละค่ะใกล้เข้ามาทั่วขณะนะคะในเรื่องของการเปิดภาคเรียนใหม่นะคะซึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะทางกองพัฒนานักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารคณาจารย์และก็ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะร่วมเป็นเกียรติในการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นการประถมนิเทศของนักศึกษาภาคปกตินะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ ซึ่งในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด และก็วันที่ สาม มิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นการประถมนิเทศนักศึกษาโดยแยกคณะนะคะต่างๆ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาลัยกฎหมายและการปกครองต่างๆนะคะ แล้วก็จะแยกเป็นการประถมนิเทศนักศึกษาออกไปตามคณะนะคะ พร้อมกันนี้นะคะในช่วงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สาม มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ทางก็ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพนักศึกษาประจำปีด้วยนะคะ ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารกองกิจการนักศึกษานะคะ ค่ะและนี่ก็คือความน่าสนใจนะคะที่ทีมข่าว RMU Channel ของเราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกวัน วันนี้ดิฉันที่ราวันนาแถมทอง พร้อมกลุ่มงานทีมงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม